ปีใหม่นี้อยากให้พวกเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งดีและไม่ดี ก็เป็นสิ่งที่เราต้องน้อมกลับมา พิจารณาแก้ไขปรับปรุงตัวเราว่าเราทุกข์เพราะอะไร เราผิดพลาดเพราะอะไร เราล้มเพราะอะไร นั่งสบายไม่ต้องพนมมือแล้วเนาะตั้งใจวันนี้ไม่มีอะไรมาก เราวันปีใหม่แล้ว 2568 ยังรู้สึกว่าเพิ่งฉลองปีใหม่ไปเมื่อไม่กี่วัน ปีใหม่มาอีกแล้ว โลกเจริญขึ้นทุกวัน แต่จริงๆแล้ว โลกเสื่อมขึ้นทุกวัน มันไม่ได้เจริญขึ้น มันเสื่อมมากกว่าเจริญ เพราะมันเจริญทางวัตถุ มันไม่ได้เจริญทางจิตใจ ปีใหม่นี้อยากให้พวกเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งดีและไม่ดี ก็เป็นสิ่งที่เราต้องน้อมกลับมา พิจารณาแก้ไขปรับปรุงตัวเราว่าเราทุกข์เพราะอะไร เราผิดพลาดเพราะอะไร เราล้มเพราะอะไร และเราก็ลุกขึ้นใหม่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าล้ม เดิน3ก้าวล้ม2ก็ยังเหลือ1ก้าว เดิน3ก้าวล้ม2ก้าวก็ยังเหลือ1ก้าวเดินไป จนมันไม่ล้มสักก้าว บางทีก็ต้องยอมล้ม เขาบอกว่า ล้มเพราะก้าวก็ยังดีกว่ายืนอยู่ที่เดิม ล้มเพราะเดินก้าวไปข้างหน้ามันก็ยังขยับไปข้างหน้า แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ไม่ยอมที่จะต่อสู้ หมดเป็นคนหมดอะไรตายอยาก เราก็จะท้อแท้ท้อถอยหมดกำลัง เหมือนไฟที่ไม่มีเชื้อสุดท้ายมันก็มอดดับลง ชีวิตก็เหมือนกันก็ต้องมีพลัง พลังแห่งชีวิตก็คือความ สติปัญญาศรัทธาความเพียร ความไม่ท้อถอยนั่นเอง และต้องมีบุญกุศลเป็นเครื่องหนุนนำ บุญจึงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก เหมือนเราที่มาทำบุญในวันนี้ นะเราก็ต้องมาทำบุญเป็นระยะระยะไว้ เหมือนรถที่ต้องเติมน้ำมัน ถ้าเราไม่เติมน้ำมันเลย เมื่อน้ำมันมันหมด ต่อให้ไปไกลขนาดไหนเราก็หยุดอยู่กับที่ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงที่หมาย งั้นจงหมั่นเติมน้ำมันก็คือเติมบุญเนี่ย และพยายามอย่าทำให้น้ำมันมันหกอย่าทำให้มันเสีย ถ้าเราโกรธ ความโกรธของเราความ วาจาที่ไม่ดีใจที่ไม่ดีมันเท่ากับเผาบุญกุศลที่เราทำมาแทบแย่ทำบุญมาตั้งเยอะ โกรธครั้งเดียวเผาหมดเลย เหมือนรักพ่อรักแม่ทะเลาะกันวันเดียวผัวเมียทะเลาะกันวันเดียวเลิกกันหย่ากันเลย เมื่อย้อนกลับไปต่างก็ถือทิฏฐิมานะ ก็ไม่สามารถจูนเข้าหากันได้ นั้นพวกเราทั้งหลายปีใหม่ เรื่องเก่าอย่าไปรื้อฟื้น สิ่งที่ยังไม่มาถึงไม่ต้องไปกังวล จงอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันนี่แหละจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ เริ่มนับหนึ่ง ในวันนี้ ดีที่สุดเขาบอกที่หนึ่ง แย่ที่สุดก็คือถอยกลับมาเหลือตั้งต้นหนึ่ง แต่อย่าไปศูนย์นะ เราต้องตั้งต้น แล้วนับหนึ่งสองสามวิ่งต่อไป นะ จนถึงที่หมายปลายทาง ดีที่สุดเขาเรียกเป็นคนที่หนึ่ง เฮ้ หนึ่งตั้งต้นแล้วหนึ่งถึงปลายทางก็หนึ่งเหมือนกัน นักปฏิบัติ ก็เริ่มจากหนึ่ง ไปหาจนสุดท้ายก็ทำจิตให้เป็นหนึ่ง นั้นพวกเราทั้งหลายอะไรก็ไม่เท่าอยู่ปัจจุบัน จงทำปัจจุบันให้ดีแล้วก็ทิ้งอดีตที่มันเป็นยังไงก็ปล่อยวางมันนะอย่าไปกังวลกับมัน แล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราจะพบกับ ความสว่างที่แท้จริงได้ หลายปีสมัยตอนบวชใหม่ๆเคยเขียนกลอนให้โยม โยมเขาทุกข์มากเขามีปัญหาหนักมากเลย อาตมาก็เลยเขียนกลอนปีใหม่ให้เขา เขียนไว้ว่าทุกข์ทั้งปวงให้เป็นดั่งสายน้ำไหล จงทำใจให้เป็นดุจทะเลหลวง แม้นสายน้ำไหลมาจากทิศทั้งปวง ทะเลหลวงก็รับได้ ไม่หวั่นเกรง พรปีใหม่ขอให้ใจ เจ้าเป็นหิน โผล่พ้นดินคนเขาเรียกหินภูผา แม้นหากมีพายุพัดกระหน่ำมา เจ้าภูผายังคงอยู่คู่แผ่นดิน ก็คือว่าทุกข์มันมาจากทิศไหนก็ตาม ใจที่มั่นคงจะรับได้หมด แล้วมันจะกลายเป็นปุ๋ยของเรา นะ ใครที่ทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดีกับเราก็จะกลายเป็น ปุ๋ยชั้นเลิศทำให้ต้นไม้ของเรางดงามกว่าผู้อื่น และเราก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเรา ทำตัวเราให้ดีสำคัญที่สุดคือต้องมีชีวิตอยู่ ต้องมีชีวิตอยู่ก่อน ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง ต้องมีสุขภาพจิตที่ผ่องใสเบิกบาน ในวันหนึ่งอย่าอมแต่ทุกข์อย่าแบกแต่ทุกข์ จงแบก จงมีความสุขบ้างนะ ทุกข์มันยังแก้ไม่ได้ก็วางไว้ก่อน วันหนึ่งเมื่อจิตเราสงบมีปัญญาแล้วเราจะแก้มันได้ นั้นจงหันกลับมามองตัวเราอยู่ที่ปัจจุบันแก้ที่ปัจจุบัน ก็คือภาวนานั่นเองพวกเราเนี่ยขาดภาวนากัน นะ จากนี้ไปใครเคยสวดมนต์ อิติปิโสหลวงพ่อจรัญบอก วันหนึ่งคืนหนึ่งให้ได้อิติปิโสเกินอายุ แต่อาตมาว่าเอามันไม่108จบนะ เช้า30เย็น30กลางวัน40อะไรก็ว่าไป สวดให้มันได้เกินอายุไว้ทุกวันสวดมนต์ทุกวันจิตมันจะได้กลับมาอยู่ที่เดิม นะ ใจจะได้ปองอะไรทะลุปุโป่ง ไม่มีนิวรณ์ไม่มีความขุ่นข้องหมองใจ จำไว้เลยโลกที่น่ากลัวที่สุดคือความขุ่นข้องหมองใจ โลกที่น่ากลัวที่สุดคือความไม่สบายใจ จากนี้ไปเมื่อความไม่สบายใจเกิดขึ้น เราจะขับมันออกทันที เราจะต้อนรับแต่ความสบายใจ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นท่องคำนี้สบายใจ เราจะสบายใจ เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเราจมอยู่กับ พลาดรถคันเดียวแล้วร้องไห้จะเป็นจะตายก็อดทนดิเดี๋ยวรถคันใหม่มันก็มา ต้องเชื่อมั่นอย่างนี้ ทุกข์มีก็ต้องพ้นทุกข์ก็ต้องมี มืดมีมันก็ต้องสว่างมี พุทธเจ้าบอกมีเกิดมีตายไอ้ที่ไม่เกิดไม่ตายมันก็ต้องมี ปีใหม่นี้ก็ขอฝากไว้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกคนมีความมั่นคง และผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงไปได้ด้วยดี จนถึงที่หมายคือความสุขพ้นทุกข์คือพระนิพพาน โดยทั่วหน้ากัน